หนูรออะไรลูก รออาบน้ำ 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 นอนรอก่อน นอนรอแม่ก่อน รออาบน้ำนะ เอ็กเซอร์ไซส์ไปก่อน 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 เจ้าขุน ทางนี้ลูก มองมา มองมา รออาบน้ำ รออาบน้ำ อยากอาบน้ำแล้ว อยากหิวนมแล้ว <laughs> อยากหิวนม มองนั่นน่ะ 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 มองตามมันน่ะ หนู ทางนี้ลูก จิ๊บจิ๊บ มองนั่นน่ะ เจ้าอี นี่ทางนี้ ทางนี้ หนู นั่นเร็ว นั่นน่ะ ว้า มองแล้ว หนู หนู ทางนี้ลูก โอ้ย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว อ่ะ ทางนี้ ทางนี้มา ทางนี้มา หนู <coughs> มองอยู่ มองอยู่ ทางนี้มา นี่ นี่ <laughs> มองแล้ว มองแล้ว ทางนี้ ทางนี้ เห็นหรือเปล่า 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 ทางนี้ ทางนี้ นี่ นี่ จิ๊บจิ๊บ มองแล้วนี่หว่า มองตามเป็นแล้ว ไหนโน้นนะ หนูจะทำอะไร หนูจะอาบน้ำเหรอลูก หิวนมไหม หืม หิวนม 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 อาบน้ำแล้วก็กินนม จืด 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 เอ็กซ์ไซส์ เอ็กซ์ไซส์ก่อน เอ็กซ์ไซส์ก่อน อ้าว เอ็กซ์ไซส์ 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 เว้ย จืด เออ นะหนู ทางนี้ลูก หนู ไม่มองแล้ว อ่ะ นี่ไง โอเค